วันนี้ฝนไม่ตกเลยค่ะน้องมดก็เลยต้องมารดน้ำแปลงผักเองเลยนะคะ แปลงนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้งค่ะใกล้จะเก็บกินได้แล้วค่ะรดน้ำไปมานะคะ
ค่ะ
มีคุณลูกค้าคุณทนายค่ะ มาซื้อไข่ไก่น้องมดเป็นประจำเลยนะคะมาไกลเลยค่ะ
คะ
มาจากกรุงเทพนะคะ แวะมาอุดหนุนไข่ไก่น้องมดทุกเดือนเลยค่ะและไก่ในฟาร์มนะคะน้องมดก็จะให้กินผักสมไทยเป็นประจำเลยค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ผักสมไทยขึ้นเยอะน้องไก่ก็ดีใจกันใหญ่เลยค่ะหลังจากให้ผักสมไทยเสร็จน้องมดก็เติมอาหารให้กับน้องไก่แล้วก็แวะมาเก็บไข่น้องไก่กันหน่อยค่ะ
ค่ะ
ที่ร้านไข่ก็หมดเกลี้ยงเลยค่ะน้องมดก็เลยรีบมาเก็บไข่สดๆนี้จะขึ้นไปจะส่งที่ร้านกันนะคะเก็บไปก่อนนะคะ
ค่ะ คะ
แล้วก็แวะไปเก็บอีกโรงเรือนหนึ่งค่ะ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ เพราะว่าไข่หมดเลยหลังจากเก็บเสร็จนะคะ
ค่ะ
ก็มีคุณลูกค้าแวะมาซื้อที่บ้านด้วยค่ะน้องมดก็เลยแบ่งขายไปนะคะ ที่เหลือก็แวะขึ้นไปส่งที่ร้านกันค่ะมาถึงที่ร้านแล้วนะคะน้องมดก็ทำกันยกไข่ไก่เลยค่ะ
ค่ะ
ที่ร้านนะคะ
ค่ะ
ไข่ไก่ไม่เหลือสักฟองเลยค่ะ และเด็กๆนะคะ
ค่ะ
ก็ชี้น้องมดให้ไปดูมดตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินของมดเลยนะคะ มดแดงตัวนี้กัดเจ็บมากค่ะ น้องมดก็เลยเอาสเปรย์เดอะบอมนะคะ
ค่ะ
มาทำการฉีดเลยค่ะ ตรงไหนที่มีของหวานตกนะคะ มดก็จะมาไวมากเลยค่ะ แล้วตรงกำแพงนะคะ ก็จะมีพวกมดดำมาด้วยค่ะทำการฉีดให้ทั่วๆไปเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปในห้องหลานด้วยนะคะ น้องมดก็ใช้เป็นสเปรย์อากาศไปด้วยเลยค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ
ค่ะ
น้องมดก็ใช้สเปรย์ไล่หนูฉีดเข้าไปเลยค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ
ค่ะ
ด้านข้างก็จะมีพวกมดแมลงมาอาศัยอยู่ค่ะ น้องมดก็ทำการฉีดให้ทั่วๆไปเลยนะคะ ตรงกำแพงหน้าต่างน้องมดก็เห็นมดค่ะเดินกันเป็นแถวเลยค่ะทำการฉีดไปเลย และที่ร้านนะคะ ก็จะมีขายพวกผักผลไม้ด้วยค่ะ น้องมดก็ใช้สเปรย์นะคะ ฉีดบนโต๊ะแล้วก็ใช้ผ้าถูๆแบบนี้ได้เลยค่ะราวเสื้อผ้าน้องมดก็ใช้สูตรไล่แมลงสาบและใช้เป็นสเปรย์อากาศมีทั้งหมดสี่สูตรติดร้านไว้ตลอดเลยค่ะ
ค่ะ และค่ะ